วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขตสุขภาพที่ ห้า จัดกิจกรรม kick off โครงการของขวัญปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแห่งสุขภาพผู้สูงวัยไทย เวลา เก้านาฬิกา ที่มูลนิธินาคราช ตำบลดอนขมิ้น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์โสภณ เมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และมอบนโยบายของขวัญปีใหม่ อสมใส่ใจดูแลผู้สูงอายุ โดยมีนายแพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ ห้า กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดกิจกรรมในวันนี้ และกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาไทยเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายแพทย์กิติ กันพิรม สาธารณสุขนิเทศ เขตสุขภาพที่ ห้า นายแพทย์ชาติชาย กิติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์นิสิต ศรีสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมการักษ์ นายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกุลนิต รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์อนุชาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายวิสิทธิ์ ปิ่นประชานันท์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายอนุชาหอยสัง นายอำเภอท่ามะกา นายศิวโรจน์จิตนิยม ประธานอสมจังหวัดกาญจนบุรี นางจำเนียรเพียงนั้น ประธานอสมอำเภอท่ามะกา พร้อมเจ้าหน้าที่อสม ร่วม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพเพื่อการสนับสนุนการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ อย่างเป็นระบบและทั่วถึง อันได้แก่ การคัดกรองสุขภาพกายและใจ เชิงรุกในชุมชน และสนับสนุนกายอุปกรณ์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เช่น แว่นตา ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ฟันเทียม และรากฟันเทียม เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตนเองขั้นพื้นฐาน ได้ทัน รองรับสังคมผู้สูงอายุ และเป็นพลังของสังคมต่อไป